สวัสดีค่ะทุกคน พี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแนะนำวิธีการเช็คฟอร์ม I เก้าสิบสี่ ฟอร์ม I เก้าสิบสี่ เนี่ยมันเป็นบันทึกการเดินทางเข้าออกของประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าเกิดว่าคุณเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว หรือวีซ่าชั่วคราวประเภทอื่นๆ เอฟ วัน เจ วัน ณ ปัจจุบันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตมเขาไม่สแตมป์ในพาสปอร์ตแล้วนะคะทุกคนเขาก็ไม่ได้สแตมป์มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าเพื่อเป็นการลดขั้นตอนการทำงาน แล้วก็เพื่อที่จะให้เหมือนกับว่าเวลาที่เรามาต่อคิวเข้าประเทศเขาเนี่ยมันจะได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ทีนี้ ในเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหลายคนเนี่ยก็กังวลแล้วก็สงสัยไม่รู้ว่าถ้าเกิดตมไม่สแตมป์ในพาสปอร์ตแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะอยู่ในอเมริกาได้กี่เดือนแล้ววีซ่าของเราเนี่ยมันจะหมดอายุวันวันที่เท่าไหร่ ทีนี้คลิปนี้พี่มดจะมาแนะนำวิธีว่าเราจะเช็คได้ที่เว็บไซต์ไหนแล้วต้องอทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันก่อนอื่นนะคะ ที่ก่อนที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ CBP นะคะ ทุกคนไปหยิบพาสปอร์ตของตัวเองขึ้นมาก่อนเลยจ้าแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูในเว็บไซต์กันค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บไซต์ทางการของ CBP แล้วนะคะ หรือ ยู เอส Customs and Border Protection นะคะ เลื่อนลงไปดูเลยค่ะทุกคน เลื่อนลงไปดูด้านล่างเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกเมนู เมนูที่เขียนว่า Get Most Recent I เก้าสิบสี่ นะคะ คลิกลงไปเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมี Terms of Service เขาก็จะให้เราอ่านเนี่ยแล้วก็ยอมรับนะคะ ให้รู้ว่าโอเค คุณจะใช้เว็บไซต์นี้เนี่ยเพื่ออการหาข้อมูลส่วนตัวเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเลื่อนลงไปแล้วก็ไปกดตรงปุ่มสีฟ้า I acknowledge นะคะอ่ามันก็จะกระเด้งกลับมาที่อีกหน้าหนึ่งนะคะ เลื่อนลงไปนะคะ get most recent I เก้าสิบสี่ ซึ่งสามารถจะดู record ย้อนหลังได้ถึง สิบ ปีนะคะ และข้อมูลที่จะต้องใช้เนี่ยคุณก็ใช้ข้อมูลจากพาสปอร์ตของคุณเลยนะคะ เขาก็ให้ enter your travel info เนี่ยก็ใส่ชื่ออ่ะชื่อของเรานะคะ first name นามสกุล แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดตรง birth date เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปใส่ไอ้ document number เนี่ย มันก็คือเลขที่พาสปอร์ตนะคะ จากนั้นก็ไปเลือกไอ้ตรง country of citizenship นะคะ ไปกดเนี่ย เราก็ไปใส่เป็นประเทศไทยนะจ๊ะ อ่ะ พอใส่เป็นประเทศไทยเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ไปกด next ตรงปุ่มฟ้าฟ้าเนี่ยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าตาของ form I เก้าสิบสี่ นะคะ หลังจากที่เรากด next ไปเมื่อกี้แล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแบบฟอร์มออนไลน์ที่เขาเรียกเป็น Electronic I เก้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งมันก็จะบอกข้อมูลนะคะ ไอ้ตรงบรรทัดที่เขียนว่า admit until date อันนั้นแหละค่ะ ก็คือจะระบุว่าคุณอยู่ในอเมริกาได้ถึงวันที่เท่าไหร่อยู่ได้กี่เดือนนะคะ อ่ะทีนี้พี่มดก็จะเลื่อนลงไปให้ดูอันนี้พี่มดอยู่ในเว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ มาหาตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ อ่าด้านล่างอันนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบฟอร์มอันเก่า i เก้าสิบสี่ อันเก่าเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ ใครที่เคยเดินทางมาแบบสมัยก่อนนู้นเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขายกเลิกฟอร์มแบบเก่าแล้วนะคะ มาใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็คือเป็นแบบนี้นะ
คือเช็คได้เร็วมากแล้วมันก็ง่ายมากนะคะ หวังว่าทุกคนจะไปเช็คกันเองได้นะคะ ทีนี้พี่มดอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่เพิ่งเดินทางเข้ามาสมมติว่าเดินทางเข้ามาวันนี้ อย่าเพิ่งเช็ควันนี้นะคะทุกคนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรอไปประมาณ สอง อาทิตย์ก่อนนะคะ รออย่างน้อย สอง อาทิตย์แล้วค่อยเช็ค เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นแสนๆ แล้วก็แต่ละ port มาลงแต่ละ port เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลอสแองเจลิส ชิคาโก นิวยอร์ก ซานฟราน ฟลอริดา คือมันจะเยอะมากอะแบบวันหนึ่งเนี่ยแบบเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องให้เวลาทางเจ้าหน้าที่ CBP หรือเจ้าหน้าที่ตมเนี่ยเขาอัปเดตข้อมูลใน system ด้วยนะคะ เออ ทีนี้มันก็เป็นไปได้อย่างบางคนเนี่ยเพื่อนพี่มดเนี่ยเพิ่งจะมาเที่ยวฮาวายใช่ไหมคะ น้องมาแบบมาเที่ยวแค่ สิบสอง วัน แล้วก็ <laughs> ตอนนี้กลับเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มันเป็นไปได้นะคะว่าตัวเรามาถึงแล้วจนกลับประเทศไทยไปแล้วเนี่ย บางทีถ้าเกิดเข้าไปเช็คเนี่ย ระบบเขายังไม่อัปเดตมันก็เป็นไปได้นะ เออ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัดไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีมือถือ จริงๆมันเช็คได้จากมือถือนะคะทุกคนอ่าแต่ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะไม่สะดวกในการที่จะเช็คเองเนี่ยณวันที่คุณเนี่ยเข้าไปต่อแถวไปคุยกับตมเนี่ยนะคะ ขอขอให้ตมสแตมป์ได้นะคะตมบางคนเนี่ยอาจจะใจดีแล้วเขาก็จะสแตมป์ให้เรานะคะ ก็ขอเขาด้วยความสุภาพก็อาจจะบอกเขาในทำนองที่ว่า could you please stamp my passport นะ ก็คือ could you please stamp my passport แค่นี้เองนะคะ เขาก็จะสแตมป์ให้นะคะ อืม ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ว่างๆมดจะมาตอบให้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบาย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มั่ว